คิมบอมซูเจ้าของ Kakao ใช้เวลาแค่ สิบเอ็ด ปีขึ้นมาเป็นคนรวยสุดในเกาหลีใต้ เมื่อไม่นานมานี้นะคะมีการจัดอันดับมหาเศรษฐีของประเทศเกาหลีใต้โดย Bloomberg Billionaires Index ค่ะ ผลปรากฏว่ามีผู้ที่สามารถแซงหน้าทายาทซัมซุงขึ้นมาเป็นผู้ที่รวยที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ได้สำเร็จ นั่นก็คือคุณคิมบอมซู คุณคิมบอมซูคือใคร ต้องบอกว่าเขาคือผู้ที่สร้างความมั่งคั่งจากการพัฒนา KakaoTalk แอปพลิเคชันแชทอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ ที่ได้ขยายอาณาจักร Kakao ไปในหลายธุรกิจ จนปัจจุบันเป็นบริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของประเทศ ทั้งๆที่เพิ่งก่อตั้งบริษัทขึ้นมาได้เพียง สิบเอ็ด ปีหากเรื่องราวเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นในประเทศอื่นเนี่ยก็คงจะไม่ได้น่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ค่ะ แต่พอมาเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ของประเทศนี้นั้น ล้วนแต่มาจากกลุ่มทายาทของธุรกิจแชโบลนะคะ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็ร่ำรวยมาจากการรับมรดก แต่คุณคิมบอมซูนั้นกลับสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยสองมือของตัวเองขึ้นมาได้ เส้นทางการสร้างความมั่งคั่งของคุณคิมบอมซูจะเป็นอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit แม้ในระยะหลังมานี้นะคะ ประเทศเกาหลีใต้จะมีสัดส่วนมหาเศรษฐีที่สร้างความมั่งคั่งมาด้วยตัวเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่สัดส่วนนี้ก็ยังถือว่าน้อยมากนะคะ เมื่อไปเทียบกับอเมริกา จีน แล้วก็ญี่ปุ่น เพราะคนเกาหลีใต้ที่ร่ำรวยส่วนใหญ่นั้นจะมาจากการได้รับมรดก ซึ่งเป็นทายาทกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าแชโบล อย่างเช่น ซัมซุง ฮุนได แอล จี และลอตเต้ นั่นจึงทำให้การก้าวขึ้นมาเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเกาหลีใต้ของคิมบอมซูนั้นได้รับความสนใจ คุณคิมบอมซูหรือว่าชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษว่าไบรอันคิม คือผู้ก่อตั้งบริษัท Kakao ผู้พัฒนา KakaoTalk แอปพลิเคชันแชทที่ชาวเกาหลีใต้กว่า สามในสี่นั้นใช้งานอยู่ นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ราคาหุ้น Kakao นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เลยทำให้ความมั่งคั่งของคุณคิมนั้นเพิ่มขึ้นเกือบ สองแสน ล้านบาท มาอยู่ที่ราวๆ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท มากกว่าทรัพย์สินของทายาทรุ่นที่สาม และรองประธานกรรมการบริหารของซัมซุงที่ชื่อคุณอีแจยง ที่มีทรัพย์สินราวๆ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท เรื่องราวชีวิตของคุณคิมนั้นถือว่าเป็นมหาเศรษฐีที่สามารถสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเองโดยแท้จริงค่ะ คุณคิมนั้นเกิดและโตในกรุงโซลค่ะ เขาเกิดในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบหก นะคะ และเขาก็เป็นลูกคนที่สามของครอบครัวจากบรรดาพี่น้องทั้งหมด ห้า คน ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณคิมนั้นเรียนจบแค่เพียงระดับประถมศึกษา งานที่ทำเนี่ยจึงมีรายได้ไม่มากนัก คุณพ่อคุณแม่ของคุณคิมเลยต้องทำงานหนักค่ะ ทำให้ลูกๆทั้ง ห้า คนนั้นถูกเลี้ยงดูโดยคุณยายเป็นหลัก ซึ่งสมาชิกทั้ง แปด คนของครอบครัวนี้อาศัยอยู่ด้วยกันในห้องพักที่มีขนาดหนึ่งห้องนอน ในย่านยากจนของกรุงโซล คุณคิมเลยคิดว่าการเรียนเก่งและได้เข้ามหาวิทยาลัยชื่อดัง จะเป็นหนทางเดียวค่ะที่ทำให้ครอบครัวของตัวเองนั้นมีฐานะที่ดีขึ้นได้ และเขาก็เป็นเพียงคนเดียวในบรรดาพี่น้อง ห้า คนที่เรียนต่อมหาวิทยาลัย โดยหาเงินค่าเทอมมาจากการรับสอนพิเศษ ซึ่งคุณคิมนั้นนะคะก็สามารถสอบติดมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศได้ อย่าง Seoul National University ในสาขาวิศวกรรมอุตสาหการได้สำเร็จ ก่อนที่จะเรียนต่อปริญญาโทด้านวิศวกรรมจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน พอเรียนจบค่ะ คุณคิมที่ตั้งใจว่าจะเลือกทำงานในที่ที่มีคอมพิวเตอร์ จึงเลือกสมัครเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ที่บริษัท Samsung เอส ดี เอส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หลังจากนั้นนะคะ คุณคิมก็เล็งเห็นถึงการเติบโตและศักยภาพของอินเทอร์เน็ต ตัวเขาเองจึงตัดสินใจลาออกหลังจากทำงานไปได้ ห้า ปี เพื่อที่จะมาเปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พร้อมๆกับทำซอฟต์แวร์สำหรับผู้ประกอบการร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ขายด้วย รวมถึงเริ่มพัฒนาสิ่งที่เขาชอบมากที่สุด นั่นก็คือเกมออนไลน์นั่นเอง ผ่านไปหนึ่งปีค่ะ คุณคิมก็ได้ฤกษ์นะคะ มาเปิดบริษัทเกมออนไลน์ของตัวเองค่ะ แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้เปิดตัวเกมที่ชื่อว่า ฮันเกม นะคะ ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้ก็จะเป็นเกมสไตล์คาสิโนง่ายๆ แต่ว่าภาพกราฟิกคุณภาพสูงนะคะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมด้วยความรวดเร็วในระหว่างนั้นนะคะ เพื่อนร่วมรุ่นของคุณคิมค่ะ ที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน แล้วก็มาเริ่มต้นทำงานที่ Samsung เอส ดี เอส พร้อมกัน ที่ชื่อว่าคุณ อีแฮจิน ก็ได้พัฒนาและเปิดตัวเว็บไซต์ Naver ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ Portal นะคะ ที่มี Search Engine เนี่ยคล้ายๆกับ Yahoo แล้วก็ Google โดย Naver นะคะ ก็ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับเว็บ Portal อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ในขณะนั้น ที่ชื่อว่า ทาอึม ซึ่งเปิดตัวมาก่อน สอง ปีค่ะทั้งคุณคิมและคุณอีเนี่ยก็ต่างมีเป้าหมายที่คล้ายกันนะคะ ก็คือต้องการอยากจะขับเคลื่อนโลกอินเทอร์เน็ตในประเทศเกาหลีใต้ และบริษัทของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่ากำลังไปได้สวย พวกเขาจึงตัดสินใจควบรวมกิจการระหว่างฮันเกมกับ Naver ในปี สองพัน และเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น NHN หลังจากนั้นนะคะในปี สองพันห้า คุณคิมก็เดินทางไปที่ซิลิคอนวัลเลย์เพื่อเตรียมนำบริษัทเกมเนี่ยขยายไปสู่ตลาดสหรัฐอเมริกา แต่ก็กลับกลายเป็นว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ความล้มเหลวในครั้งนี้บวกกับความอยากลองเริ่มเส้นทางใหม่ของตัวเอง ทำให้คุณคิมนั้นตัดสินใจลาออกจาก NHN ในปี สองพันเจ็ด คุณคิมซึ่งในขณะนั้นยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกาได้เริ่มสร้างทีมขนาดเล็กกับบริษัทสตาร์ทอัพของตัวเองที่ชื่อว่า ไอ ดับเบิลยู ไอ Lab แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมาแล้วจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรดี ในช่วงเวลาปี สองพันเจ็ด นี้เองค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ Apple เนี่ยได้แนะนำให้โลกรู้จักกับ iPhone เป็นครั้งแรก คุณคิมเห็นสิ่งนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับมันมาก และเมื่อเขาได้ลองซื้อมาใช้เนี่ยนะคะ เขาก็รู้เลยว่านี่แหละคือสิ่งที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล และนั่นก็เลยทำให้คุณคิมตัดสินใจพาทีม ไอ ดับเบิลยู ไอ Lab ของเขากลับมาที่เกาหลีใต้ เพื่อที่จะเริ่มคิดค้นแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันใน iPhone ก่อนที่ iPhone นั้นจะมาเริ่มวางขายที่เกาหลีใต้ในอีก สอง ปีถัดมา คำถามสำคัญก็คือว่า แล้วเขาจะเริ่มต้นพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรดีล่ะ ทีมงานของคุณคิมนั้นก็ระดมความคิดแล้วก็ได้ข้อสรุปค่ะว่าแก่นของสมาร์ทโฟนเนี่ยก็คือการสื่อสาร พวกเขาจึงแบ่งทีมงานออกเป็น สาม กลุ่ม เพื่อที่จะลองพัฒนาแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการให้บริการข้อความในแบบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็ได้แก่ KakaoTalk แอปพลิเคชันแชทระหว่างบุคคล KakaoAgit แอปพลิเคชันการสนทนาแบบกลุ่ม KakaoSuda แอปพลิเคชันโซเชียลเน็ตเวิร์ก หลังจากทดลองแอปพลิเคชันทั้งหมดนี้ไป สอง เดือนค่ะ ผลสรุปก็คือ KakaoTalk นั้นมีจำนวนผู้ใช้งานมากที่สุด ในช่วงเวลาเดียวกันเองนะคะ WhatsApp เนี่ยก็เพิ่งจะเปิดตัวขึ้นในปี สองพันเก้า ที่สหรัฐอเมริกา ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เรื่องดังกล่าวนะคะ ยิ่งทำให้คุณคิมมีความมั่นใจค่ะว่าผลิตภัณฑ์แรกของเขาเนี่ยต้องเป็นแอปพลิเคชันแชท และในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเก้า นะคะ iPhone ก็เริ่มออกวางขายในประเทศเกาหลีใต้เป็นครั้งแรก ซึ่ง KakaoTalk นั้นก็สามารถพัฒนาได้ทันจนพร้อมเปิดตัวในอีก สี่ เดือนหลังจากนั้น หลังจากเปิดตัวในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ นะคะ KakaoTalk เนี่ยก็มีผู้ใช้งานแตะ สิบ ล้านคนภายในปีแรก หรือคิดเป็นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรเกาหลีใต้ในขณะนั้นเลยทีเดียว การเติบโตอย่างรวดเร็วของ KakaoTalk นั้นมีส่วนสำคัญจากการให้บริการฟรี ไม่ต้องเสียค่าบริการในการส่งข้อความเหมือนกับ เอส เอ็ม เอส สมัยก่อน หรือแม้แต่แอปพลิเคชันแชทคู่แข่งอย่าง WhatsApp ในเวลานั้นเนี่ยนะคะ ก็ยังมีการคิดค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ความสำเร็จของ KakaoTalk ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะ ก็ทำให้บริษัทที่คุณคิมเคยร่วมก่อตั้งอย่าง NHN เนี่ยได้เห็นพลังของแอปพลิเคชันแชท NHN นะคะเลยเริ่มพัฒนาแอปพลิเคชันแชทขึ้นมาบ้างค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ไลน์ แต่แทนที่จะโฟกัสในเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งก็ต้องมาเริ่มต้นจากการตามหลัง KakaoTalk ทาง NHN เนี่ยก็เลยทุ่มเทศึกษาตลาดในประเทศเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่นแทน แม้ว่า KakaoTalk นั้นเลือกเจาะตลาดที่นั่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าการใช้กลยุทธ์การส่งข้อความฟรีแบบในเกาหลีใต้นั้น ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในประเทศญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็เพราะว่าคนญี่ปุ่นนั้นยังนิยมส่งข้อความกันด้วยอีเมล ซึ่งมันก็ฟรีอยู่แล้วนั่นเอง ในขณะเดียวกันนะคะ NHN เนี่ยได้ทำการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคที่ญี่ปุ่นมาก่อนแล้วค่ะ ก็เลยเปิดตัว ไลน์ ในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยฟังก์ชันโทรออนไลน์แบบไม่เสียเงิน ไลน์ จึงกลายเป็นผู้ชนะสงครามแอปพลิเคชันแชทที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ส่วน KakaoTalk ที่เจาะตลาดญี่ปุ่นไม่สำเร็จนะคะ ก็หันมาตั้งความหวังไว้กับประเทศจีนแทนค่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงในช่วงเวลานั้น เพราะหนึ่งในผู้ลงทุนหลักของ KakaoTalk เนี่ยก็คือ Tencent แต่กลายเป็นว่าระหว่างนั้นทาง Tencent ก็กลับเปิดตัวแอปพลิเคชันแชทของตัวเองที่ชื่อว่า WeChat ในปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกัน KakaoTalk ก็เลยต้องผิดหวังอีกครั้ง ฝั่ง NHN เนี่ยนะคะก็กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะนอกจากจะสามารถชนะ KakaoTalk ในประเทศญี่ปุ่นได้แล้วนะคะ ในเกาหลีใต้เองเว็บไซต์ Naver ที่ได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็สามารถกลายมาเป็นเว็บไซต์ portal อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ได้ในที่สุด และเพื่อที่จะต้องการขยายธุรกิจให้เติบโตขึ้นไปอีกนะคะ ในปี สองพันสิบสาม ค่ะ NHN ก็เลยเลือกที่จะแยกบริษัทออกมานะคะ โดยเกมออนไลน์เนี่ยยังอยู่ภายใต้บริษัทที่ชื่อว่า NHN เดิมอยู่ และส่วนที่แยกออกมานะคะ ก็คือบริษัทที่ทำเว็บ portal รวมไปถึงบริการดิจิทัลอื่นๆค่ะ เขาตั้งชื่อบริษัทใหม่ว่า Naver และมี ไลน์ Application Chat ที่พวกเราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นหนึ่งในบริษัทเครือของ Naver นั่นเอง ส่วน KakaoTalk นะคะ ที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยบุกตลาดต่างประเทศไม่สำเร็จ ก็กลับมาโฟกัสการเติบโตในประเทศเกาหลีใต้อีกครั้ง ซึ่งนี่แหละค่ะก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Kakao นั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดในเกาหลีใต้ KakaoTalk นั้นถือเป็นแอปพลิเคชันแชทอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ แล้วก็ได้ตัดสินใจควบรวมกิจการกับ Daum เว็บ portal อันดับสองในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ใช้ชื่อบริษัทว่า Daum Kakao ก่อนเปลี่ยนมาเป็น Kakao และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะที่ Kakao กับ Naver กลายมาเป็นคู่แข่งกันในทุกประเภทผลิตภัณฑ์จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่ Kakao นั้นนะคะก็จะเป็นผู้ริเริ่มในหลายๆบริการค่ะ จนทำให้มีผู้ใช้งานเนี่ยมากที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ ตัวอย่างเช่น ในปี สองพันสิบสี่ นะคะ มีการเปิดตัว KakaoPay กระเป๋าเงินดิจิทัลที่ผูกกับบัญชีใน KakaoTalk ปี สองพันสิบห้า เปิดตัว KakaoTaxi แอปพลิเคชันเรียกรถแท็กซี่ที่ภายหลังนั้นเปลี่ยนชื่อเป็น Kakao T ปี สองพันสิบหก เปิดตัว KakaoMap ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Daum Map และให้บริการแผนที่ สาม มิติเจ้าแรกของประเทศ ปี สองพันสิบเจ็ด เปิดตัว KakaoBank ซึ่งก็สามารถทำกำไรได้ภายใน สอง ปี นอกจากนี้นะคะ Kakao ก็ยังขยายบริการไปในกลุ่มสื่อบันเทิง อย่างเช่น Kakao Game และ Kakao Page ที่มีเว็บตูน ซึ่งก็ได้ควบรวมกับ Kakao M แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Kakao Entertainment โดย Kakao M นั้นยังเป็นเจ้าของเมลอน แพลตฟอร์มสตรีมเพลงออนไลน์ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในประเทศ รวมถึงค่ายเพลงอย่าง อี ดี เอ เอ็ม ที่เป็นต้นสังกัดของศิลปินหญิงเดี่ยวอย่าง ไอ ยู และบริษัทต้นสังกัดนักแสดงชื่อดังอีกมากมาย รวมไปถึงต้นสังกัดของพระเอกดังอย่างกงอยู่ด้วย บริการทั้งหมดในเครือของ Kakao นั้นจึงเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของชาวเกาหลีใต้แทบจะทุกลมหายใจ ถึงขนาดที่ว่าใครที่ต้องไปใช้ชีวิตในเกาหลีใต้ ถ้าไม่มี Kakao จะลำบากมากค่ะ ในปีนี้นะคะ Kakao ก็เตรียมที่จะนำ KakaoBank และ KakaoPay จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้ ต่อจาก Kakao เกมที่เพิ่งเข้าตลาดไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา รวมถึงยังมีแผนที่จะนำบริษัทย่อยอื่นของเครือ Kakao นะคะ ทยอยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพิ่มเติมด้วย ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ความมั่งคั่งสุทธิของคุณคิมนั้นเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันคุณคิมในวัย ห้าสิบห้า ปี เป็นประธานกรรมการ Kakao แล้วก็ถือหุ้นอยู่ในกลุ่ม Kakao เนี่ยรวมกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณคิมนั้นก็ได้ผันตัวมาทุ่มเทเวลาและเงินไปกับการเป็นผู้ให้มากขึ้นนะคะ ทั้งการลงทุนแล้วก็สนับสนุนสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆ ผ่านการก่อตั้ง Venture Capital รวมไปถึงการบริจาคเงินเพื่อการกุศลจำนวนมาก ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการสร้างตัวของคุณคิมบอมซู ที่นับว่ามีไม่มากนักในประเทศเกาหลีใต้ ทำให้ปัจจุบันนอกจากคุณคิมนั้นจะกลายขึ้นมาเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของเกาหลีใต้แล้ว เขายังถือเป็นต้นแบบของมหาเศรษฐีที่สามารถสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาด้วยสองมือของตัวเองในยุคนี้อีกด้วย
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย